ายครับ ยายแขวดำเป็นหยัง อ่า
อ่ะ คนล้านเปอร์เซ็นต์เลยสิพอ
จำจำ จำไว้ดีๆจำไว้ดีๆ เลขแค่นี้ก็ถือบ่อยากถือก็ถือ
โอ้ดีก็ได้ที่
จังซี่
ฮอดบ่ได้ว่าไก่เจ้าของมีจักตัว
อ่า
หลายแห้งพี่น้อง
ใครที่รอพ่อใจพี่น้อง
มาแล้วมือนี่ละ
อืม ด่วนเลยด่วนเลย เอาขวัญใจแม่
ฟังดีๆอาจจะได้ทั้งบนทั้งล่าง
ขวัญใจแม่ห้างนั่งใหม่ว่าสั่น
ใจแม่ห้างนั่งไม้
อ่าเจ็ดอ่าศูนย์เจ็ดเนาะ อ่า
ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
สามศูนย์สามเจ็ด
อ่า
อ่า
อืม
อ่า
ผู้ใดได้น้ำพระเจ้าพระเจ้าก็ดีใจเด้อที่เพิ่นมา มอบเงินมอบคำให้เป็นสินน้ำใจพ่อจ้อยพ่อจ้อยก็บ่ว่าดอกเท่าไรก็บ่ว่าผู้ละสิบบาทเศร้าบาทเท่าไรก็บ่ว่า
โอ ค่ะ
โอ้
เอาเป็นสินน้ำใจเป็น
เอาที่สบายใจ
คือเฮามักคือเฮามักกันฮักกันจังซี่แหละ
อืม
เอาที่สบายใจผู้ให้เนาะพ่อเนาะ
อ่าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญทำบุญนำพ่อจ้อยก็เฮ็ดคันผู้ใดบ่อยากเฮ็ดก็แล้วไปจังซี่ล่ะพ่อจ้อยหนึ่ง
อืม อ่า
พ่อจ้อยก็สิบ่บ่เอาเงินนำคน
อืม
อ่า
แล้วแต่ใจ
เดี๋ยวจะสถานเนาะพอเนาะ
อืม
อืมแล้วถ้าศรัทธาเฮาเป็นคนที่ก็บอกเขาซื่อๆจังซี่ล่ะเฮาบ่ได้เอาเงินให้ก็เจ้าซื้อจังซี่ล่ะ
อืม
อืม
เฮาก็ต้องเป็นใจเป็นธรรมเป็นเครื่องเป็นกลางครับ
อ่ะ
อืม ส่องเพิ่นอยากมาก็มาบ่พ่อ
เออซ่องซ่องเพิ่นอยากมาก็มาเพิ่นบ่อยากมาแล้วก็แล้วไป
<laughs> อ่า
เพราะว่าพ่อจ้อยเป็นที่ซ่องเล็กซ่องน้อยซ่องเล็กออกมาออกไข่เบิดคู่ซ่อง
ออกให้หมดติพอ
เออแอดแลด
อืมบ่มีว่าสิบ่มีว่าสิกักสิต้นไว้โอ้ยซ่องนั้นบ่ออกดอกซ่องนี้บ่ออกบ่แม่นครับ
อืม อ่าอืม
หนึ่งอย่าเฮ็ดกับพ่อจ้อยเท่านั้นเป็นพ่อ
อ่า
อันเฮ็ดกับพ่อจ้อยแล้วหนักครับ
อืม
นั่นล่ะพ่อจ้อยก็บ่อยากเว้าหลายหนึ่ง
อ่า
ซุ่มที่
อืม
อ่า
ไปนำพ่อจ้อยที่ได้เงินได้คำพ่อจ้อยดีใจเบิดครับดีใจเบิดทุกคน
อืม
ผู้ลางคนก็ พ่อจ้อยบอกออกไปว่างูใหญ่คาบแก้วมันเป็นอีหยัง
โอ้
เอาลืมจดแล้วพ่อ
อ่าเนาะ
อ่า
งูใหญ่
เอา
คันผู้ใดยังบ่ได้อยู่ก็บ่ต้องเอาบ่ต้องบ่ต้องเอาบ่ต้องได้
โอ้ งูกระน้ำเจ็ดเนาะ
แม่นครับ
แก้วก็กลมๆอ่า
แก้วก็มันม่นครับคือของปัด
เราบอกอยู่มื้อนั้น
แม่น โอ
ก็จัก้เสียพ่อจ้อยบอกเลยเลขสิออกสุดเกียรเด้อสิว่างสิบ่
อ่า
อ่า
โอ้งูใหญ่คาบแก้วเตี้ย
ด้านภาษาเงินถิ่มเงินเหรียญหาลงป้องก็พอแห้งแล้วลงมาตารางหาพ่อใหญ่จ้อยน่ะ
เออ โอ้ เอาไปไหนอีกเตี้ย
อ่า ก็บังโพดผู้บังก็ได้ผู้บ่บอกก็ได้
อ่า
ก็อย่าบังหลายๆก็บอกซื่อๆแน่ จังซี่แหละ
โอ้ บ่ได้แท้
แต่ขึ้นแรกก็ขึ้นต่องวดนั่นเพิ่นมาหาแฟนพ่อจ้อยครับ
เอางวดหนึ่งมีนานี่บ่พอ
แม่นครับเพิ่น
มาแล้วบ่พอ
เพิ่นมาหาแฟนพ่อจ้อยเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเห็น
หายาย
เป็นเป็นผู้เฒ่า แขวดำๆว่าซั่นยิ้มยิ้มใส่ว่าซั่นยิ้มใส่แขวดำเบิดผู้เล่มว่าซั่น
อืม เอา
ยิ้มใส่ยายบาดนี่
แม่นครับ
ปาด
ผู้ยายเขียวดำมาต่องวดเลยพี่น้องบาดนี่ฟังฟังฟัง
แม่นต่องวดแต่ว่าบ่มาหาพ่อจ้อยเด้
เออ
เอา
เพิ่นสิไปหาแฟนพ่อจ้อย
อื
เพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังแฟนพ่อจ่อยเว้าสู่ฟังจังซี่ล่ะ
ม
เพิ่นเอาหยังให้บ่บ่มีแต่เพิ่นยิ้มซื่อๆเพิ่นก็บ่เว้าหยังว่าซั่น
บ่บอกคือจังมาหาพ่อจ่อยติ
โอ
เออบ่เว้าก็จังมาหาพ่อจ่อย
้ ยิ้มออกแขวดำๆติ
แก้วดำเบิดเลยซั่น
เพิ่นบ่เคยเห็นจักเที่ยคือกันแม่นบ่พ่อ
บ่บ่เคยเห็น หัวจะไปเป็นเที่ยที่แรกเฮียนหลังนี่ที่พ่อจ่อยเหยียบย่างเข้าไป
โอ
ตะกี้พ่อจ่อยก็มาฝันอยู่พี่
้ อาเพิ่นนำไปฮอดเรือนเลยบาดนี้
นำนำไปว่า
นำพ่อจ่อยไปแล้ว
ว่าอยู่จั่งใดกินจั่งใดก็สิว่า
นำไปเมืองซะตัวบานนี่เป็น
แม่น
อา
ห่วง
บัดนี้พ่อจ่อยก็สิ บ่อยากบอกอิหยังหลายดอกซื้อโลดคันพ่อจ่อยเว้า
อืม โอ้ซื้อรถบานนี่
เออซื้อรถ
ซื้อโลดบ่ต้องฝันหรอก
อา
พ่อจ่อยก็มีให้แค่สองตัวเท่านั้น
บ่ต้องฝันแล้วบ่พ่อ
แม่นซื้อโลด บ่ต้องถามว่าฝันแบบไหน
อา
อืม
ตัวนี้ตัวเลขสามตัวนี่ให้พ่อจ่อยซื้อผู้เดียวซะเด้อ
เจ้
ฮะ
มีสามตัวพ่อคุณติอยู่นี่พ่อ
อ่า ห้าเจ็ดเก้าตัวเก้านี่แหละ
โอ้
อ้า
เอาให้พ่อจ่อย
ว
ให้พ่อจ่อยซื้อผู้เดียวซะ
ซื้อผู้เดียวซะหาเก็ตเก่า
เออให้พ่อจ้อย
ห้องทั่วประเทศว่าหั่นล่ะ
เออห้องทั่วประเทศว่าหั่น
โอ้โธๆๆ
พ่อจ้อยก็ยังบอกแล้วว่าอย่าโหลดลงสักต่อ
โอ
ขั้น้ย่างไปใส่ก็เบิ่งขี้หินขี้ไม้ขี้หินเล็บมันสิเงื้อง
อา
จังซี่ล่ะพ่อจ่อยก็ยังบอกอยู่ว่า อย่าโดดลงสักต่อ
อา
เงินอยู่ในถุงเฮานี่คันเฮาบ่จกออกบ่เสียหาย ลงทุนนี่มีการเสี่ยงสูงมากๆอาจสิเสียอาจสิเสียทรัพย์สินเงินทองไว้เบิดทุกบาทก็ได้ครับ
ครับผม อา
การลงทุนมีความเสี่ยง
อื
แม่น พ่อจ่อยบอกสิรถเสียพ่อจ่อยก็เสียครึ่งหนึงอย่าไปเสียเบิดจังซี่แหละ
ม อื
เออ
เห็นบ่กับแก่มันเฮ็ดเป็นจังได
ม
อืม
กับแก่ตัวอยู่เฮียนของพ่อจ่อยนี่ญาติหลายครับบ่ห้องเลยครับ
อา
เตี้ย
บ่ฮ้องเลยงวดนี้
มิดซีรีส์ล่ะพี่น้อง
มีซีรีเลยครับห้องตัวเดียวอยู่เฮียนแฟนพ่อจ่อยก็เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าคือเก่า
โอ้
โอ
ไป้ห้องหุ่นแต่บัดนี้พี่น้อง
มันเป็นหยังคือห้องคือเก่าเอาสิซื้อสิซื้อให้มันจักสามงวดงวดนี้แล้วก็งวดหน้า
อืม
คันบ่นั่นน่ะมึงตายบัดนี้
สีห้องน้ำกับแก่นี่บ่
อา
เออ
โอ
มึง้ตายแท้มึงอย่ามาล่อ
เอ อ
เออให้พ่อจ่อยซื้อผู้เดียวซะให้มันออกซะงวดนี้
เออ อา
เออผู้ใดบ่อยากซื้อก็บ่เป็นหยัง
อืม อา
เลขที่พ่อจ่อยอยากให้ซื้อก็คือสิบห้ากับสองสามเด้อมีอยู่สองคู่เท่านั้น
อา
ที่พ่อจ่อยออกให้งวดนี้งวดวันที่หนึ่งสิมาฮอด
อ
อืมื
พ่อจ่อยเน้นๆให้
ม
อืม
อ่าเน้นๆให้ ซุ่มเบิ่นก็เบิ่งเอา
อื่นเมืองเอา
อืม
เออเบิ่งเอาว่าพ่อจ่อยออกเลขไปจักตัว คันเว้า
อืม
มันก็สิเตรียมสิอันคือเก่าอันก็อันโลดอันโลดอันเลยอันเลยครับแกน่ะ สิกล้าอันอีกวะ
อา
กับแก่อีกแล้วบ่พ่อ
เออมื้อเช้านี่มันก็ห้องคือเก่าเก็ดเก่าเก็ดเก่าคือเก่า
เออ
อื
แต่ว่าห้องตัวเดียวตัวนึงมิดจ้อยจ้อยย่านตาย
ม อา
ตัวเยี่ยนพ่อจ่อยหรือว่าห้องเลยครับ
อืม
ตัวเยี่ยนแฟนของพ่อจ่อยยังห้องตลอด ห้องตลอด
อา
พ่อจ่อยก็บ่เคยได้ยินกันว่าบ่เสียไปนั่งถ้าฟังครับ
โอ
แต่ผู้ใดบ่เสียพ่อจ่อย
้ อืม
ชัดเจน
อืม
ให้พ่อจ้อยซื้อผู้เดียวซะให้พ่อจ้อยเสียเงินผู้เดียวซะคันได้ใครได้ผู้เดียวซะงวดนี่
อืม
อ่า
จังซี่ล่ะ คันพี่น้องอยากได้เงินได้คำนี่ก็คือซื้อสิบห้า
อืม
อ่า
สองสาม
อืม
ซ้ำนี่ละแต่ว่าพ่อจ้อยก็เรียกหลายคู่เติบอยู่แต่ว่า เลขแก้แขวดำก็อยู่ในหัน
เฮ้อ
อืม
แต่ว่าพ่อจ้อยบ่บอก
มุนอยู่ในนี่แหละแต่พ่อ
เอาว่าตัวไหนตี
เออว่าตัวใดเลขสองตัวนี่หกคู่ หนาวสิเป็นตัวใด
อืม
มันสิเป็นตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอาครับ เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ กันว่าเลขแก้แขวดำมันเบิดที่ประเทศไทยหลด
อ่า
อืม
โอ้
นั่นแหละพ่อจ้อยถึง้ถึง
โอ
วงกลมให้เขาเจ้าโลดสองตัวนั่น
เตี้ยโอ้
อ่า สิบห้ากับสองสามนั่น
ย อืมอืม
วงเลย
ว่องไปตะตอหวดพุ่นนะพ่อ
อืม
ต่องวดเลย
อืม
ผู้ใดสิเป็นนี่ยังก็ให้มันเป็นนั่น
อืม
เออ
ทีละ
อืม
โอ้
เอาผู้ใดสิฝัน ฝันคือพ่อจ้อยดำบัด
<laughs>
สิบห้ากับสองสามนี่เป็นตัวนัก ผู้ใดสิฝันไปลงเดียวน้ำพ่อจ้อยก็ฝันครับ
เออ
อย่าไปฝันเลยกับแกดิ
เออ
เออ
กันฝันเลยกับแกเห็นบ่บางหนึ่งหัน
อ่า
มันขั้นเข็ดเด็ดเฮาอยู่นั่นทึ่งจุกทึ่งเก็บอยู่หันเห็นบ่
อ่า
พ่อจ้อยก็เบิดไปหลายเถอะครับเบิดไปห้าพันกว่าครับ
โอ้
เลขตัวนี้ครับ
อ่าอ่า
ก็ถือว่าเสี่ยวหลายอย่างที่ละ
อืม
มันเลยบ่ได้ครับเลยบ่ได้คนทั่วประเทศก็เลยบ่ได้ ผู้ใดได้ยินพ่อจ้อยว่างูคาบแก้วครับ
โอ้
อืม
แม่นอีหลีอะ
พ่อจ้อยสิบอกว่าแค่งูคาบแก้วงูคาบแก้วนี่มันมีหยังมันเป็นอีหยังพ่อจ้อยก็บอกอยู่
อืม
ผู้ละคนก็ปึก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 เกินจะปึกหยังก็เราก็เดีย
อ่าพูดไทยอีกแล้ว
พูดไทย
โอ้ อื
นั่นล่ะ
ม
พ่อจ้อยถึงบอกก็คิดว่าพ่อจ้อยบ่อยากบอกแห้ง
อ่า
หนึ่งพ่อจ้อยไปออกใส่พ่อจ้อยก็บอกหน่อยๆครับงูคาบแก้วครับเหลี่ยมมงครับ
อืม เรียมมุ่ง
อืม
เหลี่ยมมงซ้ำกำปั้นพ่อจ้อยนี่ครับงูตัวนั้นใหญ่หลี
อืม
แล้วกาลูกแก้วนี่เสียมาให้พ่อจ้อยบ่ เขาก็ตอดถอดเงาครับหมกหมกหมกสามเทียครับ
อื มโอ้
เยอะเป็นถึกสามเจ็ด
อ่ะ
อืม
เออเยอะเป็นถึกสามเจ็ดเจ็ดศูนย์อีกเต็มเต็ม
อืม อ่า
เต็มเต็ม
อ่า
อ่า
อืม
ถึงพ่อจ้อยถึงบอกว่าให้ระวังเลขแก้เขียวดำ
เว้ย
อ่า
เลขแก้เขียวดำก็อยู่ในหัน
อืม
ในหกคู่ที่พ่อจ้อยออกมือนี้ครับ
โอ้อยู่ในนี้คือกัน
แมนครับสีแม่นตัวใดก็พิจารณาเอาครับ ย่ายแขวดำแล้วมาหาแฟนพ่อจ้อยครับ
อ่ะ
เออผู้ใดหูจักเราก็จะปากครับ
อืม
อืม
ย่ายแขวดำแล้วมาหาแฟนพ่อจ้อยครับ
อ่า
จื้อเอาครับ
หือ
จื้อเอาฟังเอาครับ
อืม
ย่ายแขวดำแล้วมาหาแฟนพ่อจ้อยครับแล้วก็ส่งยิ้มให้พ่อ ให้แฟนพ่อจ้อยครับ
โอ้
ส่งยิ้มนั่นก็คือ เป็นเม็ดที่ดีครับเป็นเม็ดที่เขาสิเอาโศกเอาลาภมา
อืม
อื
ให้
ม
พ่อจ้อยว่าออกไว้ในหันคู่นึง
อ่ะ
อืม
อื
ก็จังเถอะเบิ่งว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่นอ่าแต่ว่าพ่อจ้อยว่าถือกิหลีออกพร้อมออกคักๆ
ม อ่ะ อื ม อืม
ออกอีหลี
อ่า
เอาซุ่มแม่ห้างนั่งใหม่ได้น้ำพ่อจ้อยแล้วผู้บ่ทันถือไก่ถือเสด้องวดนี่
อ่ะ
ให้ถือซะ
อ
ขั้นืไปน้ำพ่อจ้อยสองคู่นี่ให้ถือซะ
ม อ่าสองคู่
ให้สีนักๆลางไว้
ของนักล่างบ่พ่อที่ให้
เขามา
อ่า
วงกลมนี่
เขามากระซิบพ่อจ้อยว่า เห็นบ่ทางหลังเขาบอกครับ
ฮะ
เขาบอกว่าให้นักล่างไว้ เลขสองคู่นี่ให้นักล่างไว้
ว้า
อืม
อย่านักบนเป็นเด็ดขาดสองสามสิบห้า
อืม
อ่า
อ่า
ยืนล่างไว้ซะก่อน
ล่างอย่างเดียวตี
ยืนล่างไว้
ล่างแขนแขนพี่น้อง
แขนแขน
โอ
เห็นบ่ว่าหันล่าง
้
อืม
อ่ะ
เป็นมันเป็นหยังก็เป็นมุนม
<laughs>
ง
อื
เออเนาะ
ม
เป็นหยังก็ถิ่มเงินเหรียญหามาสองเหรียญ
อื
อืม
ม
คือบ่ถิ่มแนวอื่นคือบ่ถิ่มไข่ถิ่มกาไปจังซั่นมา
อ่า
อืม
หรือมันแจ้งโพดบ่หรือมันขาวโพดบ่หรือยังไง
อืม
แล้วก็มือสุดท้าย
อืม
มือก้อนมือเลขออกสามมือครับ
อืม
งูใหญ่คาบลูกแก้วมาให้พ่อจ้อยครับเหลี่ยมเมาเมาอยู่ทอกำปั้นนี่ครับ
โอ้ยคุณพี่น้องเอ้ย
งูใหญ่
อ่า
งูใหญ่ครับคาบลูกแก้วมาพ่อจ้อยก็เลยว่าเอามาให้พ่อจ้อยบ่
งูใหญ่ขาบลูกแก้วพี่น้อง อืม
เขาก็ตอดเง่าหมกหมกครับงู
อ่า
งูก็ได้
แน่นครับ
อืม
โอ้ อ่าฟัง
ขั้นผู้ใดบ่เสียก็บ่ได้ครับ
อืม
อ่า
บุรคนก็โทรมาหาพ่อจ้อยพ่อจ้อยบอกแล้วว่าขั้นผู้ใดบ่ถือเลขจะโทรมาพ่อจ้อยบอก
เออ
โอ้สิบ่ให้โทรมาบ่บ่บ่ให้โทร
เออ อ่า
คันว่าซื้องมงูใหญ่หรอกคันบ่ถือแล้วบ่ต้องโทร
อ่า
เออก็บ่ต้องถือจังซี่ล่ะพ่อจ้อยก็บอกว่าบ่ต้องถือ เกิดซะมันง่ายซะ
อืม อ่า
อ่า
โอ้โอ้
พ่อจ้อยนี่ก็จักสิว่าจังไดเนาะมันถือทั้งบนทั้งล่าง
เออ
แต่อยู่ปองพุ่นละแต่อยู่เทิงพุ่นละ
ครับผม
อืม
เออมันถือคักถือแน่ เลขแก้เขียวดำนี่เพิ่นสิบ่มาตัวครับ
อืม
อ่าแม่นแม่น
เลขแก้เขียวดำที่อยู่ในที่พ่อจ้อยปล่อยออกไปนั่น
อืม
อืม
หกคู่นั่นสิมีอยู่คู่หนึ่งครับ เน้นๆเต็งๆเหน่งๆเอาผู้ใดสิว่าเป็นตัวใดครับ
เน้นเน้นจริง โอ้ อ่า
ยายเขียวดำมาหาแฟนพ่อจ้อยครับ แฟนพ่อจ้อยเป็นพ่อไส้ดีครับไม่
อืม
อื
ยิ่งดีครับ
ม
โอ้โทษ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 
เมื่อยายเขียวดำเป็นยังครับ
อืม
โอ
อ่า
้
ปูนี่พี่น้อง
อ่า
อ่า
ให้ระวังครับไประวัง
ระวังบ่พ่อ
คันได้ยินเราคันผู้ใดหูจักเราเออกูหูจักแล้วนี่เฝ้าไป
อืม
จะสิว่าโค้งสุดโค้งโค้งสุดท้ายแมน
หาลอตเตอรี่ซั่นบ่พ่อ
อื
อ่า
บ่ต้องรอโค้งยาก
ม
บ่ต้องรอโค้ง
อืม
ตรงอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียวฟาดมาเลยเห็นอยู่ไสฟาดมาเลยลอตเตอรี่น่ะ
เออ
เอามาเลย ซุ่มแม่นางใหม่ซุ่มถือเลขสีหลายๆสี
อืม
นี่ปัจจัยว่าซอยพอจ้อยซื้อกับพงกาแฟ
อืม อ่า
ให้ถือหลายๆหลุดงวดสิมานี่งวดสิว่าไม่ไหวนี่
อ่า
ให้ถือหนักๆกว่านั้นอีก
อื
อ่า ซุ่มแม่ห้างนางใหม่
ม
ผู้ใดหักพอจ้อยแพงพอจ้อยเพิ่นเคยส่งเงินส่งคำมาให้
อืม อ่า
คือพอจ้อยถิ่มบ่ได้ครับ
อื
ก็คือถิ่มบ่ได้คือหักแพงกันอีหลีครับ
ม อืม
ตาใดเท่าใดมาแต่ผัดพอจ้อยปล่อยเลขมากครับ
อืม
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 พ่อจ้อยนี่สิ ว่าจะอุ้มสู้แม่ห้างนางใหม่ครับ
อืม
เพราะว่าเขาบ่มีผู้ปรึกษาครับเออคันสิซื้อกาแฟไว้พ่อจ้อยเขาก็ซื้อรถนี่เราบ่ได้ปรึกษาผัวครับ
อ่า <laughs> อ่า
คือผู้ใดหักพ่อจ้อยคือเขาให้พ่อจ้อยรถจังซี่นะ
อื
บัดนี้คันซุมีผัวนั่น
ม
เออยาก
เออยากโอ้ย
ตั้งนั่นนู่นนี่นี่ติ
ว่าสิส่งให้จักห้าร้อยบัดสองสามมื้อมาส่งร้อยเดียวนึง
อ่า เป็นนอกไม่ติ โอ
ผู้ผัวก็สิว่าให้ตัว
้
ส่งไปตายยังหลายแทกเสีย
อืม เออ อื
อย่าเครียดนะล่ะผู้ละส่งเงินไว้พ่อจ้อยอย่าขับเครียด
ม <laughs>
ผู้ใดเครียดบ่ถือเลขนี่ครับพ่อจ้อยก็เว้าเล่น
อ่า
เว้าหัวไปนี่ล่ะพ่อจ้อยเป็นคนจังซี่ครับ
อื ม
ผู้ใดถือหน่อยถือหลายผู้ใดส่งเงินมาให้พ่อจ้อยซื้อกาแฟนี่ไกลถือหลายๆขึ้นอีก
อืม
เอ้ยถึงหลายกว่าเก่าบ่พ่อ
อ่า
หลายขึ้นไปเรื่อยๆหลายขึ้นไปเรื่อยจนมีเงินเก็บครับ
อื ม อ่ะ
จนสมมาพระควรจนพ่อจ้อยสิบอกถึกสามตัวครับคนสิมีเงินเก็บทันทีครับ
โอ้
อืม
อ่า
เดี๋ยวนี้ก็ใส่นี่ใส่สินไปหลายจบไปหลายคนเติบครับ
เอาสำหรับ
เพราะว่างวดเมื่อนึงเป็นงวดที่หาแล้วครับ
วะ
เป็นงวดที่หาแล้วที่เอ่อที่ออกไปตรงนึงครับ
งวดที่ห้าเลยติพอ อ
อืม
ที่ติดต่อกันืมาครับ
มอืม
เขาติดต่อกันเนาะพ่อ
แมน
อ
กระจังเถือะเบิ้งว่ายายเขียวดำเราสิมาซับขาหลอกอีกว่าครับงวดนี้
ม อื ม
<laughs> เราซับขาหลอกอีหลีครับ
แม่นแม่น